ฟ้าห่วงดอกฟ้า ไว้ประดับฟ้า ชาวดินน้ำตา ตกช้ำเหลือคม สกุลกาต่ำนัก มีรักชวดชม
เป็นที่เดิมป่ะ มันขึ้นอยู่กับว่ามัน
นี่จะออกเซียนเย็น
คนละนิกาย
กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ
บางวันแล้วจะยืด
วันนี้ผมได้เหนียว ก็ได้ แต่จะมีลาบหรือเปล่าไม่รู้
ก็ไม่ได้ถ่ายนายหนูเลย
จากความประทับใจ
พี่ถ่ายให้หน่อย
ครับบ้านก็ยังมากเลย
ไม่ มุจลินเขาเตรียมไว้ชหชกฝ่ายแล้วก็11ส่วนพี่นี่จะดูแลระดับกองส่วนอาวุโสเขาปัดเขา
เชิญครับเชิญครับ ครับมา ทางนี้ครับเชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวครับ นี่ อีกครับอีกหนึ่งอีกหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นทับอีกม่วนสนับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใส่อะไรก่อน ข้าวข้าวข้าว
เราจะเดินออกข้างหน้านิดนึงเดี๋ยว
เชิญเลยนะครับ
เอาเลย
ตีโค้งมาตีโค้งมาตีโค้ง ตีโค้งอยู่
อันไหนนอกบาทมันนึงโต๊ะมันอยู่ครับ ไปใจ
ไหลไปเลย รอไปเลยครับไหล เอาซอยไปครับไหลไปเลยไหลไปเลย เอาหนักออกครับ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่านบุญนะครับเราก็จะมีขณะนี้เวลาเกือบจะ8 โมงแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญท่านผู้ร่วมบุญขึ้นมาที่บริเวณวิหารหลวงพ่อเด็กศักดิ์นะครับ จะมี ไหว้พระสมาทานศีลนะครับ ครับผู้ร่วมบุญโปรดพนมมือขึ้นนะครับขณะนี้ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการโรงไฟฟ้าพลังน้ำนะครับ คุณธนรัตน์กุมภะ กสิกรนะครับกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ สมเด็จพระบรม วงศานุวงศ์นะครับ ได้เสด็จ ที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศนะครับ และก็ทรงมาเสด็จมาเปิด การเดินเครื่องที่โรงไฟฟ้าเขื่อนน้ำพุงนะครับ วันนี้เมื่อ 50
มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะตังธัมมัง อภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยา ปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังพรูทะมังคะลัง
ปะดัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะ
วรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา